สวยบอกต่อ ริ้วรอยหน้าหมองคล้ำเป็นเรื่องสำคัญสำหรับผู้หญิงสมัยนี้ค่ะ เชื่อว่าสาวๆ หลายๆ คนกำลังเผชิญปัญหานี้อยู่อย่างแน่นอน วันนี้สวยบอกต่อขอแนะนำตัวช่วยสำหรับสาวๆ กับ ห้า ครีมทาหน้าใช้ดีที่สาวๆ นิยมมากที่สุด ส่วนตัวไหนจะมีดียังไงมาชมกันได้เลย บอกต่อผลิตภัณฑ์น่าใช้ ตัวแรกคือ Smooth E Cream Plus White เนื้อครีมสีขาวมีกลิ่นหอมซึมเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะช่วยลดเลือนริ้วรอยและแผลเป็น ช่วยบำรุงผิวให้ดูขาวขึ้น มีอะโลเวราที่เพิ่มความชุ่มชื่นและกระชับรูขุมขน เหมาะสำหรับสาวๆที่มีผิวคล้ำ มีริ้วรอยและเป็นสิวอย่างมากค่ะ ตัวถัดมาคือ Pond's Age Miracle Cell Regen Day Cream เอส พี เอฟ สิบห้า พี เอ สองบวก เป็น day cream เนื้อครีมเข้มข้น มี เอส พี เอฟ สิบห้า พี เอ สองบวก ช่วยป้องกันผิวจากแสงแดด แถมยังขึ้นชื่อในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยก่อนวัย มีวิตามิน บี สาม ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสอีกด้วย สาวคนไหนที่ต้องออกแดดบ่อยๆ ต้องไม่พลาดกับตัวเลือกตัวนี้เลยค่ะ Olay Total Effect เซเว่น in วัน Day Cream Gentle ครีมยอดนิยมในหมู่สาวๆ อีกหนึ่งตัว ปัญหาเรื่องผิวหมองคล้ำ ริ้วรอยจากสิว จุดด่างดำ ผิวหยาบ ผิวแห้ง รูขุมขนไม่กระชับ ตัวนี้บอกเลยว่าเอาอยู่ครบ และยังมี เอส พี เอฟ สิบห้า ป้องกันแสงแดดอีกด้วย เหมาะสำหรับคนผิวบางและแพ้ง่ายค่ะ รับรองมีไว้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน อีกตัวคือ Snail White ครีมบำรุงผิวหน้าที่มีเมือกหอยทากผสมอยู่ เนื้อครีมทาง่ายซึมเร็ว ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูยกกระชับผิวหน้า สร้างเซลล์ผิวใหม่ และยังกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในผิวอีกด้วย เหมาะสำหรับสาวทุกสภาพผิว ใครอยากมีผิวสุขภาพดี เต่งตึง เนียนนุ่มชุ่มชื่น และกระจ่างใสมีออร่าแบบสาวเกาหลี ต้องไม่ควรพลาดค่ะ ตัวสุดท้าย Garnier Sakura White Day เอส พี เอฟ ยี่สิบเอ็ด พี เอ สามบวก ใครที่อยากมีผิวขาวอมชมพูต้องไม่พลาดกับครีมตัวนี้ แถมช่วยลดเลือนจุดด่างดำจากสิว ช่วยให้รูขุมขนกระชับขึ้น ป้องกันแสงแดดด้วย เอส พี เอฟ ยี่สิบเอ็ด พี เอ สามบวก ใช้ได้ทุกสภาพผิวหรือแม้กระทั่งผิวแพ้ง่ายค่ะ บอกต่อราคาน่าซื้อ สาวๆ หลายคนที่กำลังมองหาครีมทาหน้าที่ทำให้ผิวขาวดูดีกระจ่างใส คงได้ตัวเลือกอย่างแน่นอน ต้องบอกว่าคุณสมบัติบำรุงผิวหน้าของครีมทาหน้าแต่ละตัวนั้นดีงามสุดๆ ส่วนใครจะใช้ครีมทาหน้าตัวไหนแล้วใช้ดีก็อาจจะต้องขึ้นอยู่กับสภาพผิวหน้าของสาวๆ ด้วยนะคะ สวยบอกต่อ สามารถอัปเดตความงามในรายการสวยบอกต่อได้อีกที่ใต้ลิงก์วิดีโอนี้เลยค่ะ คลิปหน้าเราจะมาบอกต่อเคล็ดลับความสวยอะไร อย่าลืมติดตามชมกัน และช่วยเป็นกำลังใจกด subscribe กันให้ด้วยนะคะ